ทำได้ไหมครับอยู่เฉยๆอ่ะ นะพูดเอาดีใส่ตัวเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับพูดเอาดีใส่ตัวไม่เคยเปลี่ยน มาโทษว่าลุงช่างเนี่ย ต้นเหตุมันเกิดที่ลุงช่างลุงช่างต้องเอาใจป้า ต้องเอาใจป้าสวนผักให้มากๆแล้วทุกวันนี้ใครดูแลครับ ใครดูแลป้าสวนผักไม่ใช่ลุงช่างเลยครับหรือเป็นพี่นาทีดูแล ลุงช่างอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้ำมนต์อยู่กับพี่โอมอยู่กับป้าสวนผัก ไม่เคยไปทะเลาะหาเรื่องวุ่นวายอะไรกับใคร ไม่เคยไปสร้างเรื่องสร้างประเด็นอะไรให้มันวุ่นวายหัวใจ นะ ไม่เคยไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครไม่ต้องไปสร้างประเด็นให้มัน FC ต้องปั่นป่วน ฐาน F ทรง FC อ้างฐาน F ทรง FC ขึ้นมาว่า FC จะดูแล จะต้องดูแลฐาน FC ตัวเอง นะลุงช่างเชื่อว่า FC นะครับทุกท่านเข้าใจว่าทำไมลุงช่างถึงจะต้องออกมาพูดนะครับ
ฮะ มึงเป็นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ใช่ป่ะ ดิ้นอะไรกันนักกันหนามึงฉาใช่ไหมบารมีของพวกมึงไม่ถึงใช่ไหม ฮะ
เพราะลุงช่างก็จะประกาศจุดยืนของตัวเองเหมือนกันนะครับว่า วันนี้พี่นาทีบอกว่า มันช่องของผม ผมจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเขา เขาที่ว่าก็คงจะเป็นลุงช่างนี่แหละนะครับ เขาของพี่นาทีก็คือลุงช่างนี่แหละนะครับนะดูไม่ยากนะครับคำพูดนะครับ นะมีคลิปกระหน่ำเมื่อวานนะครับฝากถึงลุงช่างนะครับว่า ปัญหามันเกิดจากลุงช่างนะครับอย่าแก้ปัญหาที่ต้นอย่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับให้แก้ที่ต้นเหตุนะ ก็อยากถามเหมือนกันนะครับว่า ปัญหามันเกิดจากลุงช่างทำเหรอครับนะ ปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันเกิดจากลุงช่างเหรอครับ นะที่ลุกลามบานปลายไปถึงขนาดนี้สวัสดีครับทันตะวัน เมเมอลิสแฟนคลับตัวยงสวัสดีครับ นะ ถามหน่อยครับว่า ทุกวันนี้ลุงช่างไปทำอะไรครับ ลุงช่างไป อยู่ในโลกโซเชียลทะเลาะกับคนนั้นทะเลาะกับคนนี้มีไหมครับไม่มีนะครับ นะ ลุงช่างคิดว่าลุงช่างไม่ได้ทำนะ การที่ไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะครับ ถูกต้องไหมท่านตะวัน ตะพลเจ้าก็พูดไปสิทำไมถึงเป็นแบบนี้ FC เขาบอกฮูนำเด้อ FC จะได้เข้าใจเจ้าครับ มามี่อาซี่วันนี้ก็ เห็นแหละมามี่อาซี่ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าที่ไปคอมเมนต์ในช่องพี่นาที นะ ที่พี่นาทีบอกว่าให้คอมเมนต์ ดีๆหน่อยนะ น่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับ ถูกต้องไหมมามี่อาซี่ ค่อยเนี่ยโอเค วันนี้นะคอนเทนต์พี่นาทีนะครับก็จะวนไปที่บ้านสามหลังนะครับก็จะวนไปที่ใหม่เพจชาละวันนะครับเพจใหม่ชาละวัน นะก็จะไปดูช่องธนันพี่ธนันมาก็จะไปดูช่องของทนายอุทัยมา อยู่ในช่องตัวเองครับยังไม่ทันข้ามวันครับดูดมาหมดแล้วนะครับ พี่ธนันก็ไลฟ์สด น่าจะเป็นเมื่อคืนตอนเย็นนะครับวันนี้เอาออกมาแล้วครับดูดไปอยู่ในช่องตัวเองเรียบร้อยนะครับ ปั่นกันไปครับ ปั่นให้มันเกิดกระแสครับปั่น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  ลุงช่างไม่มีความสงบเลยนะครับ อยากอยู่ม่อๆแม่ๆนะครับอยากอยู่กับงานครับสนุกกับงานไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใคร ทำได้ไหมครับ นะทำได้ไหมครับอยู่เฉยๆอ่ะ นะพูดเอาดีใส่ตัวเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับพูดเอาดีใส่ตัวไม่เคยเปลี่ยน มาโทษว่าลุงช่างเนี่ย ต้นเหตุมันเกิดที่ลุงช่างลุงช่างต้องเอาใจป้า ต้องเอาใจป้าสวนผักให้มากๆแล้วทุกวันนี้ใครดูแลครับ ใครดูแลป้าสวนผักไม่ใช่ลุงช่างเหรอครับหรือเป็นพี่นาทีดูแล ลุงช่างอยู่กับครอบครัวอยู่กับน้ำมนต์อยู่กับพี่โอมอยู่กับป้าสวนผัก ไม่เคยไปทะเลาะหาเรื่องวุ่นวายอะไรกับใคร ไม่เคยไปสร้างเรื่องสร้างประเด็นอะไรให้มันวุ่นวายหัวใจ นะ ไม่เคยไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครไม่ต้องไปสร้างประเด็นให้มัน FC ต้องปั่นป่วน ฐาน FC อ้างฐาน FC ขึ้นมาว่า FC จะดูแล จะต้องดูแลฐาน FC ตัวเอง นะลุงช่างเชื่อว่า FC นะครับทุกท่านเข้าใจว่าทำไมลุงช่างถึงจะต้องออกมาพูดนะครับ เมื่อก่อนเคยนึกถึงไหมครับ เมื่อก่อนท่านนึกถึงไหมครับทุกคนนึกถึงไหมครับ ตอนนี้ลุงเหมือนปากแดงทุกวันอย่าไปพูดถึงเขาเลยครับนะคุณล่มหุบนะครับ ลุงช่างอยากอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหมครับคุณล่มหุบนะครับ ไม่ว่าบ้านสามหลังอยู่ที่กกอกนะครับหรือที่ไหนก็แล้วแต่ครับลุงช่างไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับใครจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะครับลุงช่างไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับ ลุงช่างอยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับป้าสวนผักอยู่กับลูก นะดูแล พื้นที่ลานหลวงพ่อปู่ไปอย่างนี้นะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ FC จะดูไม่ดูนะครับลุงช่างก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ในคลิปก็จะบอกว่าฝากดูไลฟ์นะครับฝากดูคลิปนะครับตามปกตินะครับ แต่จะให้ลุงช่างไปสร้างประเด็นให้ไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้นะครับไม่มีทางครับลุงช่างไม่ต้องการนะครับ ที่ลุงช่างอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตั้งแต่ศาลตัดสินมาเนี่ย นะครับ อยู่ด้วยความระทม คำว่าอยู่ด้วยความระทมคือ ถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานนะครับ มันรู้สึกว่าวันนั้นนะครับ เราจะต้องมีเรื่องให้คิด หยุดเถอะครับพอเถอะครับ นะ ไม่ว่าวันนี้จะยังไงก็แล้วแต่นะครับ นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องเกิดนะครับ นะ พี่นาทีไม่ต้องมาพูดหรอกว่า มันช่องของผมมันสิทธิ์ของผมผมจะพูดอะไรให้ใครก็ได้นะพี่นาทีไม่ต้องไปทำคลิปเอาอกเอาใจ YouTube รอบนอกหรอก นะ YouTube รอบนอกเขามี ความรู้ความสามารถกันทุกคนอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องให้พี่นาทีมาโอบอุ้มมาอุ้มชูมาทำคลิปขอบคุณให้กำลังใจนู่นนี่นั่น ลุงถามหน่อยว่าพี่นาทีมีคดีความอะไร ที่บอกว่ามี YouTube โดนคดีมันเกิดจากอะไรมันเจอการกระทำของใคร ที่มันมีคดีความนะมันเกิดจากการกระทำของใคร ไปสร้างประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นคดีความว่านู่นว่านี่กันเสียเงินเสียทอง ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราเห็นว่า เราเดินผิดไป เราก้าวผิด จนเป็นคดีคงคดีความ ทุกคนก็ต้องควรเปลี่ยนใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่มอมแม่ไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายไม่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครแล้วมันจะมีคดีความไหมครับไม่น่าจะมีนะ ลุงช่างคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับถูกต้องไหมครับนางมารร้าย ผัวเมียคือคนคนเดียวกันใช่ครับ นะลุงช่างกับป้าสวนผักอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ไม่เคยมีปัญแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเพราะปกติลุงช่างอยู่กับป้าสวนผักก็อยู่แบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ไม่ได้ไปสนใจอะไรกันมากมายนะครับ